มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบนซ์พุ่งชนคน สลดถนนคนเดิน เจ็บ 8 วันที่ 12 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีการเกิดอุบัติเหตุ รถเก๋งเบนซ์พุ่งชนประชาชน รถยนต์ รถจักรยานยนต์ แล้วก็ร้านขายอาหารบริเวณหน้าวัดขจรรังสรรค์ ก่อนถึงศาลเจ้าจุ้ยตุย อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ซึ่งกำลังมีการจัดงานเทศกาลถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ต จัดทำเป็นถนนคนเดินมีการเตรียมตั้งซุ้มขายอาหาร เบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 8 ราย เสียชีวิต 1 ราย เป็นชายอายุ 49 ปี ทราบว่ามารับลูกที่โรงเรียน ช่วงเกิดเหตุผลักลูกออกไปข้างทางและปลอดภัย ส่วนตัวเองถูกชนเสียชีวิต ส่วนคนขับรถเบนซ์เป็นผู้หญิงอยู่ในอาการตกใจ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ